จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อตำนานแมนยูอย่างริโอเฟอร์ดินานด์เจอกับนักเตะทีมชาติไทย และลุงเฟอร์ดินานด์เนี่ยจะเล่นเกมเก่งแค่ไหน จะไหวกับทีมชาติไทยหรือเปล่า ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โชว์แมตช์การแข่ง FC Mobile และพบกับผม ZzMan ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิง 18 บวก คิดวิเคราะห์แยกแยะกันด้วยนะ และสำหรับใครที่จ้องหน้าจอเป็นเวลานานนะครับ ผมขอแนะนำนี่เลยครับ แว่น Off Start Hover 2.0 นะครับทำจากวัสดุสุดพรีเมียมบิดงอได้ไม่แตกหักฮะ สามารถใส่เล่นเกมได้เป็นระยะเวลานานนะครับ ไม่ปวดไม่เมื่อยตาและไม่รู้สึกหนักหน้าด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับใช้โค้ด ZzMan ได้รับส่วนลด 100 บาทเลย การแข่งนี้นะครับเป็น show match ในรายการ FC Mobile Festival Bangkok 2025 ซึ่งเป็นการโคจรมาพบกันระหว่างนักเตะกองหน้าทีมชาติไทย สุพนัทเหมือนตา ต้องเผชิญหน้ากับตำนานแมนยูริโอเฟอร์ดินานด์ที่เคยพาแมนยูคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้ว ไปในหน้าการเลือกตัวฮะลุงเฟอร์ดินานด์เนี่ยก็เลือกตัวเองขึ้นมาเล่นเป็นปีกขวานะตำแหน่งแกจริงๆเล่นหลังไม่ใช่หรอวะโดยแกก็ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้นะครับบอกว่าจริงๆแล้ว stat ในเกมมันผิดนะเขาไม่ได้วิ่งช้าขนาดนั้น ตัวจริงเขาวิ่งไวกว่าในเกมต้องเยอะโดยลุงเฟอร์ดินานด์นะครับก็เลือกมาเป็นอองลี R9 มาราโดน่ากองกลางเป็นเจอราร์ดโรนัลดินโญ่และปีกขวาเป็นพ่อใหญ่เฟอร์ดินานด์นั่นเอง ส่วนสุพนัทครับก็เลือกตัวมาคล้ายกันกองหน้าเป็นอองลีเปเล่ส่วนพี่หัวฟูนี่ชื่ออะไรคอมเมนต์บอกหน่อยนะฮะกองกลางเป็นเจอราร์ดโรนัลดินโญ่และกุลลิตเข้ามาในเกมการแข่งสุพนัทชุดสีดำเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อน เปิดเกมมาสุพนัทก็เข้าไปเปิดหน้าเฟอร์ดินานด์ก่อนเลย
โรนัลดินโญ่ โยกไปโอ้โหแล้วครึ่งเพแล้วคุณริโอเฟอร์ดินานด์ฮะครึ่งเพมาแบบนี้เปเล่ยังไงฮะและจังหวะนี้โอ้โหรับไม่ได้ครับขอไปครับเป็นพี่สุพนัทฮะ
โอ้
เกือบไปจ่ายบอลไม่ดีเองมาในนาทีที่ 11 เฟอร์ดินานด์ได้ลูกทุ่มจากข้างสนาม และทำเกมบุกตัดเข้าใน
ไปที่มาราโดน่าตอกส้นมาและพลิกตัวฮะและโอ้โหจังหวะนี้ฟาวครับ
ไม่ผ่านโกมาครับแล้วก็เล่นเร็วแล้วมาเดี๋ยวบี้ก็ลักไก่ไปลองลี่
ตูลามเข้าไปหวดจังหวะเดียวเป็นจุดโทษ สุพนัทจะอ่านทางตำนานแมนยูคนนี้ออกหรือไม่
โทษหรือเปล่า
เพนนัลตี้ไหมโอ้โหเอาแล้วผู้สกัดครับมาราด้า
และชูมือแบบนี้ และชูมือแบบนี้บาลน่าของริโอเฟอร์ดินานด์
คาซิยาส เล็งอยู่ครับเล็งอยู่ฮะ
ริโอเฟอร์ดินานด์ลูกนี้ริโอเฟอร์ดินา
โลนี้โตซันโตโก
นด์โก
เดาทางผิดโดนขึ้นนำไวทำให้ทีมชาติไทยต้อง set up เกมบุกและเข้าไปบู๊กับริโอเฟอร์ดินานด์เพื่อเอาประตูคืน
บอลไหลมาเปเล่ครับแข็งแกร่งเบียดกับคานาวาโร่ครับก็คืนกลับก่อนจีเจสิโย เก็บได้ครับ แล้วตัดเข้ามาครับเปเล่ลงต่อครับกุลิตและเปเล่ซัดแบบนี้ครับฟาดได้บอลคาซิยัสและอองลียังเก็บได้อยู่ครับเฟอร์ดินานด์มาลีโอครับลีโอของแท้
โอ้โห โอ้โห
ริโอเลโบร
ติดเซฟนิดเดียวเหลือ 5 นาทีสุดท้ายก่อนจบครึ่งแรก สุพนัทจะตามตีเสมอตำนานคนนี้ได้หรือไม่
โอ้โหลงมาช่วยเกมรับด้วยฮะยืมมิดฟิลเดอร์ลงมาช่วยกองหลังฮะไม่ลืมหน้าที่ตัวเองฮะและจังหวะนี้ฮะคุณสุพนัทเหมือนตาเปเล่ไหลมาแล้วลุดกุลลิตตรงนี้1-1 goal for สุพนัทเหมือนตา
ลีโอ โอ้โห
โอ้โห เอาละฮะ
ต่อบอลสวยจัดกุลิตปั่นเสียบเสาเข้าไปทำให้ทีมชาติไทยตามตีเสมอลิโอเฟอร์ดินานด์1-1 และก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้เลยไปต่อในครึ่งหลังเปิดเกมมาสุพนัทวิ่งปีกเข้าหาประตู
เดือดมากฮะ มาครับทีเรียองรี มาที่เปเล่ฮะคุณสุพนัทได้บวกจังหวะนี้แล้วแจซินโยยิงโอ้โห
โหดมา
ยังติดเซฟไปลุ้นลูกเตะมุมกันต่อ
เปิดมาจังหวะดีแล้วโขกติดมาครับขวาไม่ได้ครับคาซิยัสแล้วก็ไหลเร็วแบบนี้อันตรายจัดครับบอกแล้วทิมมาได้แล้วกุลิตครับปันจงได้เล่นลอยโอ
เอาแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยเลยฮะโอ้โห
้
ลุงเฟอร์ดินานด์พยายามเล่นสั้นแต่กุลิตก็ฉกบอลคืนมาได้ในกรอบเขตโทษและสังหารเข้าไปสุพนัทเหมือนตาขึ้นนำ2-1 และรูปเกมก็ยังเป็นของทีมชาติไทยโถมอัดใส่ตำนานแมนยูอยู่ฝ่ายเดียว
พลิกไปไม่ผ่านบอกแล้วโดนสกัดไว้ก่อนครับขึ้นมาเปเล่ตัดเข้าไปครับสตีวิจี ลงมาต่อครับเฮนออกรีคานวาโลครับโดนไปอยู่แล้วเลยมาแบบนี้ตัดเข้ามาโค้งโอ้โหลักไก่ครับแบบนี้แต่ยังเกี่ยวได้ครับ
โอ้โห
ยิงติดเซฟทำให้เฟอร์ดินานด์ได้โต้กลับเร็วถ้าตั้งรับไม่ดีโดนตำนานตีเสมอแน่
เข้ามาครับ ยังไงพาบอลมาโรนัลโดมาลาโดน่าครับผ่านบอลผ่านไปครับยังติดที่โกมังอยู่
มาที่โรนัลดินโญ่จังหวะนี้ริโอเฟอร์ดินานด์และโอ้โหยิ้งเลียดๆวัดใจครับแต่ยังไม่ได้ครับ
อุ้ยโอ ย
ยังรับได้ชิวๆและลุงเฟอร์ดินานด์ก็เปลี่ยนตัวเองออกและเอากุลิตเข้ามาเล่นแทนคือแกไม่ได้จะเปลี่ยนตัวหรอกครับเวลาตัวไหนพลังงานใกล้หมดหลอดเนี่ยเกมก็จะเปลี่ยนตัวนั้นให้อัตโนมัติก็ลุงแกเอาตัวเองมาวิ่งปีกซะขนาดนั้นนะจะไม่เหนื่อยได้ไงมีทำท่าเป็นโวยวายด้วยนะและเหลือ15นาทีสุดท้ายจะเป็นตำนานของแมนยูหรือสุพนัททีมชาติไทยใครจะคว้าชัยเกมนี้ไปครอง
อองรี มีตุลามครับตัดเข้ามาต่อกุลิตครับได้โอกาสสอนหรือเปล่าครับแต่คืนมาต่อครับยังแก้คืนกันได้ครับ โดนโฉบไปนี่ครับเอาแล้วครับโรนัลโญมาที่โรนัลโดครับแหมเปิดไม่ผ่านผม บอกไม่ได้แล้วโกมัง
เป็นบอลทุ่มของสุพนัทเหมือนตาครับ ทุ่มบอลเข้ามาครับอองรี เชอรี่อองรี จ่ายบอลไปที่มาลดินีครับเติมเกมลุกขึ้นมาโรนัลดินโญ่เล่นเร็วที่อองรีชิงกลับไปโอ้โหเฮนรี่ครับ
โอ้
มาที่โรนัลดินโญ่ครับโอ้โห speed บอลสูงมากและจังหวะนี้โอ้โห ได้ลองส่องไกลโดยโรนัลโดอาร์ไนครับและใน play สุดท้ายครับลูก corner ครับ สุพนัทเหมือนตาเปิดเข้ามาจังหวะนี้แล้วยังไงฮะคุกคิกหน้ากรอบเขตโทษและเฟอร์นันโดเฮโร่รับบอลมาจ่ายกลับไปฮะ
บินปัดไปได้ครับคาซิยาส
โคเมนไหลมาแล้วเฟอร์ดินานด์ตัดบอลมาแล้วเวลาไม่พอฮะโอ้โหแมตช์แรกเป็น
และก็เป็นสุพนัทเหมือนตาที่เอาชนะลิโอเฟอร์ดินานด์ไปก่อนในเกมแรก2-1 จากการแข่งในเกมแรกจะเห็นได้เลยว่าลุงเฟอร์ดินานด์เนี่ยก็เล่นเป็นงานอยู่นะครับตอนแรกผมคิดในใจว่าเอาตำนานมาเล่นโชว์เฉยๆหรือเปล่าอาจจะเล่นไม่เป็นหรอกแต่การต่อบอลการส่งการเลี้ยงคือน่าจะซ้อมมาพอสมควรอะไปแก้มือใหม่ในเกมที่2เข้ามาในเกมการแข่งสุพนัทชุดสีขาวและก็ใช้แผนเดิมเลยเปิดบอลยาวยัดหน้าตำนานแมนยู
เรี ครับอยู่ฝั่งซ้ายผมฝั่งขวาก็เป็นทางด้านฝั่งคุณสุพนัทครับเจอราร์ดยกมานะครับกะว่าลูกเดิมครับ
เสื้อเรอัลมาดริดครับ ยกมาแล้วจังหวะนี้ยังไงฮะยังขุกขิกแล้วจังหวะนี้อองลีและโอ้โห
เบียดมาครับแต่ว่าต้องระวังจะโทษนิดนึง โอ้โห
เป็นคุณสุพนัทฮะขอไปโอ้โห
มาไวเลยครับนะ
อองลีชิงจังหวะได้ดีกว่ายิงนิ่มๆเข้าไปทำให้ทีมชาติไทยขึ้นนำเร็ว1-0แต่ลุงเฟอร์ดินานด์ไม่ยอมส่งให้เฟอร์ดินานด์เลี้ยงจี้เข้ากรอบแบบเฟอร์ดินานด์
ครับมาไหลมาปีครับ ขอเปิดนิดนึงหรือเปล่าตัดเข้ามาครับคล่องตัว
โอ้โห
ยังได้ลูกเตะมุมครับทางด้านฝั่งเรียลเฟอร์นันด์
โรนัลดินโญ่ครับ เลือกที่จะ cross เข้าไปด้านในโยกเข้าไปแล้วไม่มีใครแล้วตรงนี้เฟอร์ดินานด์ตีลังกายิงโอ้โห
โอ้โห
เย็ดเคจักรยานอากาศเกือบเข้าแกกองหลังจริงไหมเนี่ยในจังหวะต่อมามัลดินี่ตัดบอลจากในกรอบเขตโทษมาได้ไวทำให้ทีมชาติไทยทำเกมบุกจากแดนตัวเองและเข้าใส่เดียวกับลิโอเฟอร์ดินานด์
โดนจิ้มมาซะก่อนนะ
กุเลครับ ไหลไปที่
เจสโย ไปต่อครับที่ด้านฝั่งเปเล่ครับหัดกลับมาเข้ากลางแล้วก็ส่งเร็วมาเป็นตั้งก็หวดมาแบบไม่ต้องจับเลยครับ
เรียบร้อยโอ้โห2-0นะสุพนัทเหมือนตา
ต่อบอลกระเนียนตาจัดทิ้งห่าง2-0และช่วงท้ายครึ่งแรกเจอหลาดดักบอลได้ทำให้สุพนัทได้โอกาสสวนกลับเร็ว
บอลลึกไปหน่อยครับก็เลยโดนโฉดตัดกลับไป
กลับมาตรงนี้ครับที่เปเล่ครับ รับบอลมาครับ จ่ายมาที่ทางด้านของเจสซินโย โยกมาเฟอร์ดินานด์มงเคลียร์ไว้ได้แล้วตรงนี้ขุกขิกหน้ากรอบเขตโทษนะยังไงเจซินโยตอกส้นมาแล้วเปเล่ไหลมาที่เจอราร์ดครับมาตรงนี้กุลิตยิงโอ้โหข้ามคานไปฮะ
และก็จบครึ่งแรกสุพนัทยังนำอยู่2ลูกไปลุยต่อในครึ่งหลังในนาทีที่54ลิโอเฟอร์ดินานด์ได้ลูกเตะมุมต้องระวัง
โรนัลดินโญ่ครับเลือกคอสเข้าไปด้านในแล้วโรนัลโดมงโอ้โห
โขกเน็ตแล้วก็โห
ถากเสาออกไปในจังหวะต่อมาเปเล่แย่งบอลคืนมาได้และจะรออะไรอ่ะก็เข้ากระแทกใส่อีกรอบ
โดนเปเล่ครับดึงกลับมาต่ออีกครั้งแล้วก็ซัด
power shot ลูกนี้โอ้โห
power shot มาแล้วฉลับกันอยู่นิดนึงครับเกือบไปแล้วฮะ
ยิง power shot ออกไปเองและเหลือ10นาทีสุดท้ายจะเป็นลิโอเฟอร์ดินานด์ที่ยิงตามตีเสมอหรือสุพนัทจะรักษาสกอร์นี้ไว้ได้
ฝากบอลมาที่เทเร่อองลีและตรงนี้เหมือนจะวิ่งเลยบอลไปฮะโอ้โหแล้วแก้กลับมาได้ฮะสุพนัทเหมือนตาเปเล่ไหลไปที่แจสซินโยกลับไปที่เปเล่ครั้งหนึ่งตรงนี้ฮะกุลิตลองยิงตรงนี้ดูแต่เบาเกินไปฮะ
โอ้โห เวลาเหลือไม่มากครับ85นาทีครับผมแล้วก็เล่นสั้นๆครับผมแล้วก็ไปเข้าทางต่อ
และตรงนี้ยังไงยังไงโอ้โห
ยังคว้าไว้ได้ครับผมคาซิยาสแล้วก็ไม่ดี โรนัลดินโญ่ครับผลักมาแบบนี้ครับผมเข้าซองกับคาซิยาสไปครับแล้วก็รีบส่งครับอย่างรวดเร็วครับมาดินี่2นาทีโทษบาดเจ็บครับผมได้เล่นอีกหนึ่งเพลย์พิกมาเจอราดกุลิตขึ้นมาต่อที่โรนัลดินโญ่แล้วก็หมดเวลาไปครับผมเป็นสุวรรณครับผมชนะไปในแมตช์ที่2ครับ
โอ้โห หมดเวลาฮะ
ยกนิ้วให้เลยครับตอนนั้นครับผม
จบเกม 90 นาที เป็นสุพนัทที่ยิงตำนานไป 2 เมตร ลุงแกจะทุบโทรศัพท์ทิ้งกันเลยทีเดียว ลุงแกก็มีอารมณ์ขันอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไปดูต่อในเกมที่ 3 ลุงเฟอร์ดินานด์ที่เห็นว่าท่าไม่ดีก็เอาตัวเองกลับมาเล่นเป็นกองหลังในตำแหน่งที่ถนัด และสุพนัทก็จัดเฟอร์ดินานด์ลงมาเล่นด้วยเหมือนกันเท่ากับว่าในการแข่งนี้จะมีลิโอเฟอร์ดินานด์อยู่ด้วยกันถึง 3 คน เข้ามาในเกมการแข่งสุพนัทชุดสีขาว และอองลีไปจับบอลลั่นทำให้ตุลามดักบอลได้ สุพนัทเลยกัดฟันต่อบอลขึ้นหน้าเพื่อล่าประตู
ครับบอลหลุดจากเท้าไปครับจุลาม ดึงคืนบอลไว้ก่อนครับไหลมาสั้นที่กุลิต มาที่โรนัลโญ่แล้วเปเล่ครับตัดกันมาที่เจอราร์ด พยายามจะจี้เข้าไปต่อบอลแต่ก็ยังแก้คืนมาได้ครับเปเล่แตะลมหนึ่งทีครับแล้วก็ power shot มาแบบนี้ติดคานครับผมโอ้โห
โอ้โห
ขานสนั่นยังขึ้นนำไม่ได้ และทั้งคู่ก็เม้มกันมาก จนเหลือ 10 นาทีสุดท้ายก่อนจบครึ่งแรก ระหว่างลิโอเฟอร์ดินานด์กับสุพนัทใครจะยิงขึ้นนำได้ก่อนกัน
ไม่ผ่านบอลครับ tackle กลับมาได้บอลทางด้านฝั่งตุลามแล้วคืนกลับหลังไปครับที่ทางด้านฝั่งคาซิยัส โอ้โหบอลลอยมานิดนึงนะครับแล้วก็เตะมาต่อครับไม่เข้าเท้าครับผมแล้วก็บอลหลุดออกไปฮะ
เป็นลูก corner ฮะ
ลูก corner ครับ
ของสุพนัทเหมือนตา เปิดโดยโรนัลโญ่เปิดมาจังหวะนี้มงเคลียร์ออกไปได้ฮะบอลอยู่ที่ซิวิจิโรนัลโดช็อปมายังไม่ได้แล้วจังหวะนี้ฮะเรียวเฟอร์ดินานด์หลุดมาแล้วฮะโรนัลโญ่แล้วบอลลั่นเท้าออกไปครับเรียวเฟอร์ดินานด์โอ้โห
โอ้ โห กะว่าจะส่งหรือเปล่าครับเมื่อกี้
แหมเสียดายแทนนะครับ
เอาครับเอายังแย่งไม่ได้ครับผมเทเลองรีครับไม่ผ่านนะฮีโร่
แล้วตรงนี้ฮะ
ยังไงต่อครับตุลามแล้วก็จบครึ่งแรกไปฮะ
ต่างคนต่างเล่นพลาดไปลุยต่อในครึ่งหลัง อองลีแย่งบอลคืนมาได้เร็ว และเปิดบอลยาวขึ้นหน้าเข้าหาเปเล่
สักแมตช์หรือเปล่าเทเลองรี ยกมาอีกแล้วครับเป็นลูกเก่งของสุมาณัทเลยครับเปเล่วิ่งแซงมาแล้วก็เอา
และจุดโทษครับผมโอ้โห
โอ้โห เพนัลตี้ครับ
เปเล่โดนทำฟาวล์จากด้านหลังเป็นจุดโทษแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ
จุดโทษตรงนี้ด้วยนะคาซิยาสโรนัลดินโญ่และเข้าเซฟครับโอ้โห
เอายิงตรงเลยครับโอ้โห
ไม่ได้เลือกทิศทางฮะ
ลุงเฟอร์ดินานด์แม่งเก่าจัดอ่านทางขาด แล้วก็ทำเกมบุกเข้ามาหาสุพนัท
หน้าไปแล้วครับกระชากยาว ตัดเข้ามาต่อที่กุลิตครับกุลิตยังไงดีเฟอร์ดินานด์ประกบอยู่แล้วก็ยิงติดเฟอร์ดินานด์ครับได้ลูกเตะมุมมา
ลูก corner ของเฟอร์ดินานด์ครับเปิดโดยโรนัลดินโญ่ และเลือกเปิดไปตรงนี้ขึ้นมงและโอ้โหไม่ได้ครับ
เน้นๆไม่ได้
ยังแพ็กเกมรับได้ดีเหลือ 15 นาทีสุดท้าย ระหว่างลิโอเฟอร์ดินานด์กับสุพนัทเหมือนตา ใครจะส่งลูกบอลไปตรงตาข่ายได้ก่อน
อองรีครับจะพยายามจะรู้ช่องครับผมแต่ว่าก็ทิ่มมาได้บอกแล้วโรนัลโญ่มาแบบนี้ลูกเบาเกินไปครับเข้ามือคาซิยาส
โอ้โห แล้วจังหวะนี้ครับเรียวเฟอร์ดินานด์เนโต้ครับในช่วงท้ายครึ่งหลังครับฟอร์มิเคนบาวเออร์ มาที่ลุกุลิตครับ บอลอยู่ที่เฟอร์ดินานด์ครับโรนัลดินโญ่ ซิบิจีไหลมาที่เทริอองลี เชอรี่อองลีครับขึ้นไปด้านบนที่โรนัลดินโญ่ตรงนี้มีอาร์ไนครับไหลขึ้นไปด้านบนมาราโดน่าวิ่งหลุดมาแล้วครับมาราโดน่าของเฟอร์ดินานด์จังหวะนี้ซัดเข้าไปแล้วโอ้โห
โอ้ ซัดมาโอ้โห
เกือบได้ฮะแต่ติดเซฟที่คาเซียสครับ
ยังมีอีกหนึ่งโอกาสครับผมลูกเตะมุมครับเปิดเข้ามาครับย้อนมานิดหนึ่งครับกุลิตครับผมพักไม่ได้หมดแต่จาซิโยครับผมเข้ามาเก็บไว้ต่อมาที่นี่ขวางมาอยู่ขวางมาอยู่แล้วก็ไทเกอร์ได้สวยครับผมกุลิตขึ้นมาที่เจอราร์ด มาลาโดน่าขอ power shot แตกนิดหนึ่งผมแต่ว่าเจอราร์ดบอกหวดมาได้ครับแล้วก็พาบอลขึ้นมาครับซิวิชิ
โอ้โห
ลงมาครับแล้วก็หมดไปครับผมต้องต่อเวลาหรือเปล่า
และแมตช์เนี้ย
ยังเสมอกัน 0-0 ตึงกันทั้งคู่ไม่มีการยิงจุดโทษแต่ต้องหาผู้ชนะด้วยกฎโกลเด้นโกคนที่ยิงยัดหน้าฝั่งตรงข้ามได้ก่อนเท่านั้นถึงจะคว้าชัยไปครอง
เปเล่ เริ่มที่คุณสุพนัทเหมือนตาครับ
ลูกเดียวเท่านั้น
เทริอองลี มาตรงนี้ฮะลุกุลิตแจสซินโย เทริอองลี เจอราดโยกมาจังหวะนี้แล้วเปเล่หลุดมาแบบนี้ยังไงแล้วล้มลงไปพุทธศิลป์ไม่ว่าอะไรครับบอลสวนของเรียวเฟอร์ดินานด์โรนัลดินโญ่
อุ้ย เอา
มาที่มาราโดน่าครับ โรนัลดินโญ่และโอ้โหโรนัลโดลองส่องดูแต่ไม่ได้ครับ
ขอหัวเลยนะ เอาเจอหลาดครับยังไงต่อครับยังเกี่ยวได้อยู่ครับ บอลลงล่างไปครับผมพยายามจะหาพื้นที่ครับ คืนกลับมาย้อนไปหน่อยครับหลังการเบคเคนบาวเออร์มาต่อครับที่ทางด้านฝั่งโรนิโยกุลิต พยายามจะส่องมาครับเข้าซองคาสยาครับ ลองสักหน่อยแล้วกันฮะ ประมาณจังหวะนี้ครับเชอรี่งอรี ไปต่อที่เปเล่ เปเล่ดึงรอครับกุลิต ไหลมาที่เจสซิโย แล้วก็เจอหลาดครับผมแทงทะลุมาแบบนี้เปเล่เน้นๆแน่นอ
เรียบร้อยโอ้โห
น สู้บดันเสือตา
โอ้ยโอเฟ
ชนะไปในแมตช์ที่3ครับ
พี่โอเฟอร์ดินานด์เราทุบโต๊ะเลยฮะเมื่อกี้ฮะ โอ้โห
โอเคครับ Golden Goal
และก็เป็นเปเล่ที่สังหารปิดเกมไปทำให้เราชนะด้วยกฎโกลเด้นโกส่งผลให้สุพนัทเหมือนตานักเตะทีมชาติไทยเอาชนะตำนานแมนยูอย่างลิโอเฟอร์ดินานด์ไป 3-0 เกมแบบโหดมันฮาย้ำอีกทีนะครับการแข่งนี้เป็น show match ไม่จริงจังนะแต่มันก็ทำให้เรารู้เลยว่าลุงเฟอร์ดินานด์ก็ซ้อมเล่นเกมนี้มาเหมือนกันไปต่อในคู่ที่ 2 เป็นการโคจรมาพบกันระหว่างนาสันติยูทูบเบอร์จากประเทศไทยเจอกับตำนาน PSG JJ โอคาชาบอกตามตรงนะครับว่าคนนี้ผมเกิดไม่ทันแต่หลังจากที่ไปหาข้อมูลมา JJ โอคาชาดังมาจากการยิงประตูใส่โอลิเวอร์คานในปี 1993 แล้วก็เป็นคนที่พาทีมไนจีเรียคว้าแชมป์เหรียญทองโอลิมปิกและเป็นตำนานของทีม PSG นั่นเองไปในหน้าการเลือกตัวไม่มีใครเลือก JJ โอกาชาลงมาเล่นเลยเหรอและดูการเล่นก็เหมือนกันเป๊ะทั้งตัวผู้เล่นและแผนการเล่นเข้าไปในเกมการแข่งนาสันติชุดสีดำเปิดเกมมาได้10 นาทีนาสันติก็โถมบุกหนัก
เวสซี่เจไนเดอร์ หันกลับมาดุมเบียครับเดินเขาไหลขึ้นไปด้านบนครับโอไวรันครับโอไวรันตรงนี้โดนโอโคชาตัดบอลไปได้และตรงนี้นาสติยังได้ครองบอลอยู่ครับเอเดนอาซาไหลขึ้นมาด้านบนที่ดุมเบียและดุมเบียไหลทะลุช่องมาแบบนี้โอเวรันยิงมาติดเซฟฮะโอ้โหที่มาเวิร์ดยังเซฟได้ฮะแล้วตรงนี้อาซาได้ลองส่องไกลทีนี้เซฟได้ที่มาเวิร์ดอีกรอบโอ้โห
อุ้ย โอ้โห
แต่โอคาชาก็จัดไป 2 เซฟยังไม่เป็นประตู และหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ผลัดกันรุกกันรับจนเหลือ 5 นาทีสุดท้ายก่อนหมดครึ่งแรกเจเจโอคาชาพาบอลเข้ามา
เอเดนอาซาค่อยๆพาบอลขึ้นมาตรงนี้ครับไหลมาตรงกลางครับครองบอลโดยชไนเดอร์ เวสลีย์ชไนเดอร์ครับมาที่โอเวรันฮะไหลมาตรงนี้และดุมเบียจะได้จบและอาซาของโอโกชาได้ลองยิงและไหลเข้าไปแบบนี้ครับเจเจโอโกชาโก
พลิกมา เฮ้ย เรียบร้อย
และนาสันติแกเอาประตูออกมาทำไมวะน่ะทำให้เจเจโอกาชาขึ้นนำนาสันติไปก่อน1-0 และก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้เลยเป็นเริ่มใหม่ในครึ่งหลังในนาทีที่ 63 อาสาแย่งบอลคืนมาได้ทำให้นาสันติช่วงชิงความได้เปรียบแต่สิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
เองฮะโอ้โห
จี้โหดจัดฮะ
และตรงนี้ฮะนาสันติจะไหลมาติดบล็อกและยังเข้าทางนาสันติตรงนี้นาสันติเดินเข้าไหลมาและยิงโอเวรันโก
เอ้า ไม่ได้โอ้มาเลยฮะ
ทำเกมบุกโคตรเหนือชิงบอลกับฝั่งตรงข้ามและยิงจ่อๆเข้าไปตามตีเสมอ1-1 และทั้งคู่ก็เล่นกันสูสีมากจนในนาทีที่ 80 เจเจโอคาชากระชากขึ้นมาทางกาบขวาและตัดเข้าใน
ไม่ได้ครับอย่างนี้คาราเกอร์ครับริมเส้นมาฮะ จีเข้าไปที่อาซาครับแล้วก็โอเวอร์ลานตัดเข้ามาที่ไซเดอร์ต่อครับ
และตรงนี้ครับโอโคชาได้เล่น play นี้แล้วโอ้โหเป็น play ที่สวยคาราเกอร์วิ่งเติมเกมลุกขึ้นมาได้และตรงนี้ฮะชไนเดอร์โอโคชามาแบบนี้ครับโก
เฮ้ย เรียบร้อย
ต่างคนต่างพลาดแต่คนที่ได้บอลคนสุดท้ายคือชไนเดอร์ปั่นด้วยสายหนีมือผู้รักษาประตูโอคาชาขึ้นนำอีกรอบ2-1 และเหลือเวลา 4 นาทีสุดท้ายเท่านั้นนาสันติจะตามตีเสมอโอคาชาได้หรือไม่
มีบ่นในกล้องนิดหน่อยครับแม่พลาดได้ไงครับแล้วก็จีมาครับอาซาปากีซอง
แล้วตรงนี้
สวนไปครับโอกาสเดียวครับ89 นาทีในเกมครับในนี้ดูเบีย
ทดหนึ่งนะสันติฮะทดหนึ่งฮะทดหนึ่งและนาสันติมาแบบนี้นาสันติตีเสมอได้โอ้โห
แล้วก็ไหลมาต่อครับแล้วก็มาต่อครับแล้วก็ตามหน้าไปโอ้โห
ตายยากจริงๆกับชายคนนี้ครับโอ้โห
มีจูบาทนิดนึงครับเราก็เกรงใจกันหน่อยฮะ
เพเดียวเสี่ยวทั้งซอยตามตีเสมอจนได้ แล้วก็จบเกมทำให้นาสันติเสมอกับเจเจโอคาชาไป2-2 ผมว่าลุงเจเจเนี่ยน่าจะเล่นเกมนี้อยู่แน่เลย ทั้งการเลี้ยงการส่งบอลการยิงไม่ได้เล่นเก่งแต่เล่นเป็นแน่นอนฮะและการแข่งนี้เป็น show match นะครับทุกคนไม่ต้องจริงจังมากนะสนุกสนุก joy ๆกันไปแค่เห็นตำนานแมนยูกับตำนาน PSG มาเล่นเกม eSport ให้เราดูเนี่ยก็คุ้มแล้วฮะถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยหรือ support ผมได้โดยการกดสมัครสมาชิกที่จะได้ดูคลิปใหม่ก่อนใครหรือ donate Super Thanks กันเข้ามาได้เลยนะครับจะกราบขอบพระคุณมากถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยสามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย